อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวรถเครื่องเก่านะครับ วันนี้นะครับมีภารกิจนะครับ ที่จะไปส่งรถพ่วงข้างนะครับ อ่าทีนี้เราได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ นี่ครับ ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปส่ง ให้ลูกค้ากันนะครับ ไม่ไกลครับจาก หมู่บ้านผมไปประมาณ หกเจ็ด โลนะครับ นี่นะครับ Honda Wave ที่ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปส่งเจ้าของกันครับ โอเค อ่า นี่ครับ เดี๋ยวเตรียมตัวไปส่ง เดี๋ยวเช็คดูความเรียบร้อย โอ้ อืม สามจุด ไป เดี๋ยวเราไปส่งกัน นี่แหละครับ คนไปส่ง <laughs> โอเค ไปกันเลย โอ้ ติดดีครับ ไปทางนี้ ไปแล้วครับ ออกถนนใหญ่ ตรงนี้เขาทำถนนกันอยู่ ไปละ ไปส่งก่อน <laughs> เอาละครับ เดี๋ยวเราไปถึงที่หมายแล้วเดี๋ยว ค่อยว่ากันครับ ขับรถก่อนครับ จี้ตูดมาละ เอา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 ยังไง แหม จักรยาน ระหว่างทางครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศไปนะครับ เดี๋ยวผมพาไปที่สวยๆนะครับ ครับ ขับมาได้ประมาณสองกิโลแล้วครับ ก็ ขับขี่ดีครับ ติดซาเล้งแล้ว คนไปส่งก็ตามตูดมาแล้วครับ ในกระจก นอนถ่ายอยู่คนเดียวนะครับ มือเดียว ถนนก็เป็นถนนอยู่สี่เลนนะครับ ขับสบายครับ หมู่บ้านที่เราจะไปนี้นะครับ หมู่บ้านหัวลินคำนะครับ ก็ ลูกค้ามาให้ติดตั้ง รถ พ่วงข้างหรือว่ารถซาเล้งนะครับ เดี๋ยวเราไปถึงที่หมายเดี๋ยวเรามาดูลูกค้านะครับ ว่าจะถูกใจ แค่ไหนนะครับ ระหว่างทางเดี๋ยวเรา ชมบรรยากาศข้างทางไปครับ ทุ่งนาสวยๆนะครับ ตอนนี้ก็ขับมาประมาณ สี่ห้ากิโลได้แล้วครับ ออกมาทาง ทางลัดนะครับ ที่จะไปส่งหมู่บ้านนะครับ มันจะเป็นถนนคอนกรีต ไปทุ่งนานะครับ ทางนี้จะใกล้หน่อยนะฮะย่นระยะทางหน่อย นี้ ชาวบ้านเขาก็ปลูกข้าวโพดกันนะครับช่วงนี้ ที่ทำนาก็ทำไป ทำข้าวโพดก็ทำไป บรรยากาศกำลังดีแล้วครับ นู่น ไอ้ที่เห็นนะครับ วันนี้เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับดอยนางนอน ที่ เด็ก หมูป่าไปติดนะครับนั่นแหละครับดอยนั่นแหละ อ่า เห็นป้ายแล้วครับไม่หลงแน่นอน บ้านหัวลีนคำไปทางนี้โอเค อ่าตรงนี้เห็นชัดเจนครับดอยนางนอน โอเค บรรยากาศรอบข้างครับ ไปแล้วครับคน ถ่ายคลิป สวยครับบรรยากาศทุ่งนาแถวนี้ วิวดีมากครับ แถวนี้ก็ส่วนใหญ่ทำนากันนะครับ ยังไม่ได้เกี่ยวก็มีครับตรงนู้น เป็นต้นไม้ใหญ่เลยครับ อะไร ดูบรรยากาศ การ ทำไร่ทำนาไปด้วยครับ ฝูงนก ส่วนใหญ่แถวนี้ก็ติดซาเล้งกันนะครับนะฮะ ตูดเป็ด ดอยนางนอนก็ยังอยู่ที่เดิมครับ เป็นดอยที่สูงที่สุดนะครับ เชื่อไหมฮะ นี่ขนาดนอนนะครับ ถ้ายืนจะขนาดไหนครับ ชาวไร่ชาวนา ใกล้จะถึงแล้วครับ หมู่บ้านหัวลินคำอีกนิดเดียว ขับรถไปด้วยถือไปด้วยครับอาจจะสั่นหน่อย ตอนนี้น่าจะ ใกล้ถึงแล้วครับ เห็นป้ายแล้วครับหมู่บ้านแม่คำ แล้วก็จะเป็นหัวลินคำแล้วครับตัวนี้ เขาบอกอยู่ซอยสิบนะครับเดี๋ยวเราดูซอยสิบแล้วกันนะครับว่า ซอยสิบอยู่ จะมีป้ายบอกตรง ถนน น่าจะมีนะครับ จริงๆแล้วผมก็มีเบอร์โทรแหละครับผมไม่อยากโทรครับแต่ผมอยากไปแบบ หลงๆ ไปแบบงงๆนะครับ ผมจะไม่โทรหาครับผมจะไปแบบ ให้ถูกอะครับว่า ว่าจะไปได้ไหม ผมพูดเองก็งงเองครับ
บ้าเปล่าเนี่ย
น่าจะใกล้จะถึงแล้วล่ะครับ แป๊บนึงครับอ่า ตะกี้ซอยเก้าอะครับ อืม นี่แหละครับซอยสิบ แต่ยังไม่รู้ว่าหลังไหน เดี๋ยวถามคนแถวนี้ดูแล้วกันครับ ไปละคนจะให้ถามเข้าไปนู่นละ แม่ครับ บ้านบ้านแม่บัวคำหลังไหนนะ บ้านปีบัวคำหลังใดนะครับ อ๋อ พูดนะครับ หลังไหนหลังเนี้ยกะ อ๋อ ไปไหนแล้ว มาอยู่กะ อ๋ออ๋อ <laughs> เขาว่าเข้ามาซอยซิปแล้วก็นี่โอเคโอเคครับ
เราอัน
ถึงแล้วครับ อ่า รถขี่เจ็ดหมวนเนาะ
ฮะ
รถขี่เจ็ดหมวนนี่แหงดี นี่ผมเจ็ดเจ็ดถูถูให้ตัว ไม่ขึ้นมาจะนัก
แต่บอกว่ามาแล้วเตยย่ามันนี่อยาก
เออเล่งเปิดเฮือครับกลัวแม่หอมได้ใจ อ่า ขอบคุณครับเรียบร้อย
ขอบคุณเจ้า
ครับผม ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการ ส่งรถ ซาเล้งนะครับให้กับลูกค้านะครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับให้กับช่องต๊ะรถเครื่องเก่านะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ให้กับช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปด้วยภาพบรรยากาศดีๆกับ วิวทุ่งนานะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้น ก็กดติดตามไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ